กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมปิดไฟ 1 ชั่วโมงลดโลกร้อนปี 2568 เมื่อวันที่ 22 มีนาคม โดยกรุงเทพมหานครปิดไฟเชิงสัญลักษณ์ในแลนด์มาร์คสำคัญ ได้แก่วัดพระแก้ว วัดอรุณ เสาชิงช้า สะพานพระราม 8 และภูเขาทองวัดสระเกศ รวมถึงสำนักงานเขต 50 เขต ผลการคำนวณปริมาณการใช้ไฟฟ้าพบว่าสามารถลดการใช้ไฟฟ้าลงได้ 134 เมกะวัตต์ เมื่อเทียบกับการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครในวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 ในช่วงเวลาเดียวกัน สามารถลดค่าไฟฟ้าลงได้ 621,746 บาท และลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 58.6 ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบกับการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ 5,860 ต้นใน 1 ปี หรือเทียบกับเที่ยวบินกรุงเทพมหานครเชียงใหม่จำนวน 485 เที่ยวบิน หรือการใช้รถยนต์ดีเซลเป็นระยะทาง 351,600 กิโลเมตร หรือเทียบกับการปิดไฟครัวเรือน 263,700 ครัวเรือน